สวัสดีครับคุณสกลครับ
สวัสดีครับ
Micro Vending Tag
เทค
คืออะไรฮะ
คือตู้หยอดเหรียญครับที่ทำเป็นพวกน้ำมันในชุมชน
ครับผม
ตามต่างจังหวัด สามารถจะทำธุรกิจได้หลายอย่างในตู้เดียว
อ่ะเดี๋ยวลองดูครับผมโชคดีครับคุณสกลครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Shark ผมสกลนะฮะจากบริษัท Micro Vending Tech สิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้คือ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญ ผมขอเท้าความสั้นๆว่าตู้น้ำมันหยอดเหรียญคืออะไร คือตู้น้ำมันที่บริการในชุมชนที่มีอยู่แล้วมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ pain point ของตู้รุ่นเก่า มันคือว่าเจ้าของตู้ไม่รู้ว่าข้างในตู้เนี่ยมีเหรียญเท่าไหร่แบงค์เท่าไหร่น้ำมันเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ และการซื้อน้ำมันก็เป็น pain point อีกที่เขาต้องมีรถกระบะเพื่อไปซื้อน้ำมัน แต่วันนี้ผมแก้สิ่งเหล่านั้นด้วยตู้นี้ครับ ตู้นี้คือตู้น้ำมันรุ่นใหม่ ที่เป็นมากกว่าตู้น้ำมัน รวมเอา สาม ธุรกิจ สี่ ธุรกิจมารวมในตู้เดียว ซึ่งมีข้อมูล Big Data ส่งออกมาผ่านเซิร์ฟเวอร์ของตู้เติมเงิน ทำอะไรได้บ้างครับ เติมน้ำมันได้ขั้นต่ำสิบ บาท กำไรของน้ำมันเนี่ยลูกค้าซื้อจากปั๊มใหญ่มาเติมที่ตู้ แล้วบวกราคาไปลิตรละ ห้า บาทถึง แปด บาท ต่อต่อลิตรนะฮะ เริ่มต้น สิบ บาทในการขาย แล้วเขายังเติมน้ำมันเออเขายังเติมเงินได้อีก เติมเงินได้ชำระบิลได้โอนตังได้ จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ ผ่อนรถผ่อนบ้านได้ที่ตู้นี้ และยังสามารถดื่มกาแฟได้ ที่ดีที่สุดก็คือมันสามารถจะสะสมแต้มได้ เหมือนที่เราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เขาจะถามว่ามีสมาชิกไหม ก็ผ่านการก่อนเติมน้ำมันเนี่ยก็ใส่เบอร์โทร หรือเติมน้ำมันเสร็จก็ใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้ม สิบ บาทเท่ากับหนึ่งคะแนน เอาคะแนนเนี่ยไปแลกการเติมเงินได้ จะเติมเอง และยังสามารถดื่มกาแฟฟรีได้ หรือซื้อกาแฟสะสมแต้มเพื่อเติมน้ำมันได้ อันนี้เป็นเครื่อง all all in one วิธีคิดตู้นี้ครับมาจากปั๊มใหญ่ เวลาเราเข้าปั๊มใหญ่เราเห็นอะไรครับ เห็นที่เติมน้ำมัน บนฟุตบาทจะเห็นร้านสะดวกซื้อกับร้านกาแฟ สเกลนี้ลงทุนประมาณสัก ห้าสิบ ล้าน ถึง เจ็ดสิบ ล้าน แต่สิ่งนี้ลงทุนแค่ประมาณแสนเดียว ดาวได้ผ่อนได้ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยมีกำไรอยู่ สามสี่ เด้งแล้วกัน ที่เราพูดถึงมีกำไรจากน้ำมัน ตรงนี้มีกำไรเยอะหน่อย ตรงเติมเงิน มีกำไรจากเครือข่ายที่เขาเติม เช่น เติมร้อยหนึ่งลูกค้าต้องใส่ร้อยห้าบาท เขาจะได้ ห้า บาท ในหนึ่งร้อยเขาได้อีก สาม บาท เป็น แปด บาท หนึ่งร้อยได้ แปดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเนี่ยได้อยู่แล้วลิตรละ แปด บาท กาแฟเนี่ยแก้วละ สิบ บาท ต้นทุนอยู่ประมาณ สี่ บาท เขาได้แก้วละ หก บาท ข้อดีของตู้นี้คือเจ้าของตู้สามารถรู้ทุก transaction ที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเติมเงินหรือกาแฟผ่านแอปพลิเคชันมือถือที่ทำไว้ แล้วเราสามารถจะจัดสรรเรื่องโลจิสติกส่งน้ำมันได้ ให้ลูกค้าลูกค้าสามารถ สั่งเราผ่านแอปได้ ตอนนี้ปัจจุบันผมมีอยู่แล้ว ตู้รุ่นนี้ที่ทำในบางจังหวัด ข้อดีของมันคือการส่งน้ำมัน เราคิดง่ายๆว่าตู้น้ำมันเนี่ยวันนี้เอ่อ market size มันอยู่ที่ประมาณสักแสนตู้ ตู้รุ่นเก่านะ ไม่ใช่ตู้รุ่นนี้นะ ตู้รุ่นเก่า แสนตู้เนี่ยถ้าให้เติม สิบ ลิตร ต่อตู้ต่อวัน วันละล้านลิตร เดือนละ สามสิบ ล้านลิตร ปีละ สามร้อยหกสิบ ล้านลิตร ซึ่งไม่มีใครมาจัดการเรื่องการส่งน้ำมัน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ตรงนี้ครับที่ผมเห็นตลาดว่ามันน่าจะไปได้และตู้เก่ามันพิสูจแล้วว่ามันไปได้ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยแอปพลิเคชันตรงนี้สะสมแต้มได้ ข้อดีของการสะสมแต้มคือการสร้างการซื้อซ้ำให้เขากลับมาซื้อเรา เพราะเขาซื้อตู้รุ่นอื่นเนี่ยเติมน้ำมันที่อื่นเขาไม่ได้อะไรเลย สิ่งนี้ครับเขาจะได้หมดทุกอย่างเลย ผมมานำเสนอ Shark ในวันนี้คือ สามสิบ ล้าน และกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจตู้น้ำมันหยอดเหรียญและ ตู้หยอดเหรียญอื่นๆที่มันจะต่อยอดไปจากตรงนี้ได้ ขอบคุณครับ
อืมอันนี้เป็น prototype หรือว่า
นี่ตัวจริงแล้วครับ
มีอยู่แล้วครับ ตัวจริงแล้วแล้วมีส่งไปกี่ที่แล้วครับ
ตัวจริงแล้ว เอ่อผมเพิ่งได้ใบอนุญาตมาเมื่อสักเดือนพฤศจิกา แล้วก็ทำจริงตั้งไปประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ
ตรงไหนบ้างครับโทษที
มีที่นครปฐมฮะที่เรา test กันอยู่แล้วก็ที่ร้อยเอ็ด สี่ห้าจังหวัดแล้วครับ มีภาคเหนือด้วย
ผู้ถือหุ้นของคุณเนี่ยมีใครบ้าง มีคุณคนเดียวหรือว่า
ก็มีมีผมคนเดียวครับ
คนเดียวเลยโอเค
ครับ
โอเคครับ
มันเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมขายออกไปเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหม
เออได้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 หลายแบบเลยครับ ตอนนี้ที่ทำอยู่คือโมเดลขายแล้วให้ลูกค้าผ่อนกับเรา เพราะเรามีบริษัททำ leasing ให้ลูกค้าเนี่ยเริ่มต้นที่ทั้งชุดเนี่ยเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาท แล้วก็สามารถจะผ่อนได้
ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้เก้าพัน บาทอ๋อต่อเดือน
ไม่ใช่ฮะดาวฮะเงินดาว
ดาวดาว
แล้วก็ให้ผ่อนได้ สามสิบหก เดือน เดือนละตก สามพันสองร้อย กว่าบาท ตกวันละร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อย กว่าบาท หารกับธุรกิจประมาณ สาม อย่าง ผมว่ามันคุ้มมาก แล้วก็เราทำแฟรนไชส์ด้วย ก็คือในทำเลที่ดี ลูกค้าอาจจะไม่มีเงิน เราไปตั้งเอง โดยที่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขา เช่น เราคุยเป็นรายรายนี่เลยว่าถ้าน้ำมันผมให้ลิตรละบาท บาทสลึง เติมเงินผมให้ สามจุดห้า กาแฟให้แก้วละสองบาท แล้วเราก็จัดการเอง เปิดมาลูกค้าก็ได้ตังค์ไป ลูกค้าก็สามารถตรวจสอบยอดขายได้ผ่านมือถือได้เหมือนกัน แล้วก็ ลูกค้าที่มาเติมก็สามารถมีแอปพลิเคชันในการสะสมแต้มเหมือนที่เราไปในร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป
แล้วข้างในนี่ทำเองหมดเลยหรือว่าซื้อมาจากทำเองหมดเลย
ทำเองครับ อ๋อไปพวกพวกอะไรนี้เรานำเข้ามาครับ
ทุกอย่าง
เอาแล้วอย่างน้ำมันเนี่ย supply น้ำมันยังไงฮะมามาโลจิสติกเป็นยังไง
ตอนนี้ที่ผมไอ้โมเดลรุ่นเก่าเนี่ยที่มีตู้แสนกับตู้ pain point มันคือเรื่องนี้แหละครับ เรื่องส่งน้ำมัน คือมันไม่มีใครมาจัดสรร สามร้อยหกสิบ ล้านลิตรต่อปีเนี่ยเขาไปหากันเอง ตามมีตามเกิด แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำประมาณหลายสิบตู้ที่เราตั้งไว้ในโซนโซนนิ่งเนี่ย ผมทำเองจะได้เห็นว่าหนึ่งคือตู้จะไม่ค่อยเสีย การ dead ของตู้จะน้อยมาก ตรงนี้สำคัญเป็นการต่อยอดให้นี่เป็นผมกล้าบอกว่านี่คือธุรกิจ startup ของชุมชนที่มีมาแล้วเป็นสิบปี แต่ไม่มีใครรู้ว่าวันนี้ใครมาเติมน้ำมัน เติมเท่าไหร่ น้ำมันเหลือเท่าไหร่ไม่ไม่มีใครรู้ pain point ตรงนี้มันถูกปิดไปด้วยตรงนี้หมดแล้วฮะซึ่งมันมี margin อยู่สองด้านนะฮะด้านหลัง back margin ก็คือเวลาเราซื้อน้ำมันเป็น bulk สมมติซื้อมาเป็นหมื่นลิตรเรามีที่ดินสักไร่หนึ่งสองไร่ เรามีผมมีใบอนุญาตในการเป็นคลังน้ำมันสองหมื่นลิตร ก็สั่งมาเราได้ส่วนลดประมาณบาทห้าสิบถึงสองบาท เวลาเราส่งลูกค้าเนี่ย เราบอกเขาว่าเราบวกบาทหนึ่งค่าขนส่ง ก็เป็นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหน้าหลังถ้าเราส่งลูกค้าตู้เอ่อถ้าเขาซื้อตู้ขาดไปเนี่ยเราส่งน้ำมันเขาเราได้สองบาทห้าสิบต่อลิตร
ก็คือ
ครับ
ระบบ Member นี่เราเป็นคนเก็บข้อมูลเองหรือเปล่าฮะ
เอ่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ครับ
ที่บอกว่าลูกค้าเติมเติมกาแฟเอาไปแลก point ได้เนี่ย
ครับ ผ่านเบอร์โทรมือถือฮะ
ก็คือเป็นเป็นระบบของเราใช่ไหม Member ของเรา
ของเราครับ ใช่ครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เราเองฮะ
นี่ช่วยคอมเมนต์นะ
จริงๆ
แต่จะบอกตรงๆเลยคือไม่ซื้ออยู่แล้ว คุณก็มีความคิดสร้างสรรค์ดี
ครับ
คือรวมบอกว่า multifunction ทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่ในจุดจุดเดียว แต่พูดเพื่อที่จะเสริม
ครับ
ตัวคุณขึ้นไปต่อยอด
ครับ
มีความรู้สึกว่าดิฉันเนี่ยถ้ามองเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือ อยากจะมาเติม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำมันเนี่ยมันน้ำมันอะไรยังไงของแท้มาจากไหนหรือของเทียมอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
อยู่ดีๆ คือไปเติมปุ๊บเนี่ย อันนี้คือ self-service ใช่ไหมคือเติมเองด้วยใช่ไหม
self-service ครับใช่ครับ
ยิ่งไปกันใหญ่เลย คือถ้าเป็นผู้หญิงเดินมาปุ๊บเนี่ยคือมีความรู้สึกเลยว่า
อืม
pass ก่อนเลย
ครับ
คือไม่รู้จะทำยังไง
อืมครับ
นะคะ คือต่างประเทศเติมน้ำมันกันเองเข้าใจ
ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่คือด้วยลักษณะของวัฒนธรรม culture ประเทศบ้านเราเนาะ โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยคือถ้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วคือบอกว่าจะมาเติมอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม
มีความรู้สึกว่ามันยากสำหรับเขา และกาแฟเนี่ยเราก็ไม่กล้าใส่เข้าปาก
อืม ครับ
เราไม่รู้ว่าใส่อะไรอยู่หรือเปล่า
อืมครับ
ใช่ไหมคะ ไม่เข้าใจสักอย่างหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันในฐานะผู้ใช้งานนะก็ pass ในฐานะเป็น
ครับ ครับ ครับ
investor ก็ pass
ครับ
ผมคิดต่างนะ คือคือผมว่าเขามี target group ที่ชัดเจนว่านั่นคือมอเตอร์ไซค์ถูกไหมมอเตอร์ไซค์ก็คงไม่ใช่รถก็คงไม่มาเติมอันนี้เพราะน้ำมันเป็นคนละแบบ แล้วก็มาตรฐานของคนที่เป็นรถกับที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ก็ก็คนละแบบกันคือผมผมชื่นชมในเรื่องของไอเดียนะครับ
คุยตัวเลขนิดหนึ่งฮะสามสิบล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากไหน
วิธีคิดก็คือผมตีจากสินเชื่อที่ผมมีมูลค่าบริษัทที่ผมมีคือสินเชื่อที่ผมมีตอนนี้พอร์ตผมประมาณสักเอ่อยี่สิบกว่าล้าน
ก็คือรวบรวมสิ่งที่มีอยู่
รวบรวมมาหมดใช่ครับ
บริษัทนี้มีมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าทำเฉพาะตู้นี้ตั้งแต่แรกเลยมีอยู่แล้วใช่ไหม
ผมมีอยู่แล้วครับ ผมมีในกลุ่มผมมีสามบริษัทนะครับมีแยกก็คือผลิตแล้วก็ขายแล้วก็มีสินเชื่อที่เราให้พวกรายย่อยที่เขาไม่มีทุนจะมาซื้อสดก็ให้ผ่อนได้ครับอีกอันนึงจะเป็นพวก Airtime ที่เวลาเราไปซื้อ bulk จาก เอ ไอ เอส จาก ดี แท็ก จาก True เนี่ยเราก็ต้องไปซื้อผ่านบริษัทนี้ครับ
แล้วเราลงทุนนี่เราได้สามอันเลยไหมครับ
ครับผม
คุณหมู offer ไหมฮะ
ก็ถ้ามีคนเหมือนผมว่าสเกลมันใหญ่ครับอยากหาคนแจมมีไหมครับมีใครจะแจมไหมครับ
จริงผมสนใจนะ
เต้เอาไหม
สนใจไหม
เอาผม
งั้นขอผมก่อนแล้วกัน
อ่ะคุณ
ผม
อ่ะ
ผมขอผ่านแล้วกันนะครับเพราะว่าฟังมาสเกล เงินที่ขอเนี่ยสามสิบล้านส่วนตัวผมว่าค่อนข้างเยอะ มันยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ผมขอผ่านแล้วกัน
ผมขออนุญาต offer นะฮะแต่เคสนี้จะขออนุญาตรายการเป็นพิเศษว่าจะขอจอยสามคนถ้าไม่มาย นะฮะจะลองลองดูแต่ว่าจะลอง
ครับ
offer ว่าสามสิบล้านอะแต่เราขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สามสิบล้านสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับแต่ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าที่ได้ต่อไปจากคุณหมู
อ่าเดี๋ยวผมช่วย
คุณเต้อะไรทั้งหมดเรื่องออนไลน์เรื่องเครือข่ายเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องเทคได้เยอะเลย
มันน่าจะไปได้มูลค่าเยอะถ้าถ้าเราลงไป ต้องต้องต้องตัดสินใจละ
ถ้าสามสิบล้านสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาสี่สิบห้าแล้วกันคนละสิบห้าจบ
อ่าโอเค
นะ แบ่งลงตัวนะ
ต่อ สี่สิบไม่ได้
สี่สิบห้านะเพราะว่ามันสามสามคน
สี่สิบห้าแล้วกัน
ครับผมได้ครับ
โอเค
โอเคโอเค
เย
สวัสดีครั้บ
อ่ายินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สู้ๆนะครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
ครับผม
ก็ต่อ network ทุกคนน่ะ
ต้องรอ ฮะ
ต่อ network คุณเต้น่ะ
ผมว่าอันนี้อันนี้ต้องรอดูต้องรอดู
เนี่ยแล้วก็ทุกท่านน่ะดีหมดเลย
แทนซื้อซื้ออาหารไปสองอันแล้วใต้ตึกไม่เอาอันนี้ไปไว้ใต้ตึก
อันนี้เติมน้ำมันด้วย
ทำเป็นแต่อย่างนั้นแหละค่ะมีปัญญาทำได้แค่เท่านั้น
เดี๋ยวไปวางใต้ตึก
เติมน้ำมัน
อย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เปิดมาเมื่อไหร่บอกผมนะครับผมชอบมากเลยร้านแรกที่ซื้อไป <laughs>
<laughs>